สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูกิฟต์นะคะ วันนี้จะเจอครูกิฟต์ในรายวิชา สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นักเรียนจะเจอครูกิฟต์ในรายวิชานี้เป็นสัปดาห์ที่แปดแล้วนะคะ วันนี้ครูกิฟต์จะมาให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องอะไร เราไปชมกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูกิฟต์จะมาให้ความรู้กับนักเรียนในหัวข้อผู้ผลิตและผู้บริโภค เราจะมาทำความเข้าใจกันว่าการที่มีผู้ซื้อและผู้ขายสินค้านั้นมีความสำคัญกับเราอย่างไร เราไปเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทของผู้ผลิตก่อนนะคะ ความหมายและความสำคัญของผู้ผลิต ผู้ผลิตหมายถึงผู้ที่นำทรัพยากรมาผ่านกระบวนการผลิตให้เป็นสินค้าและบริการ ผู้ผลิตจะเป็นผู้ตัดสินใจเกี่ยวกับการผลิตว่าจะผลิตอย่างไร บริการชนิดใด แล้วก็จะจะจำหน่ายให้ใคร ผู้ผลิตจะเป็นผู้ดำเนินการในการแลกเปลี่ยนสินค้า นอกจากนั้นแล้วผู้ผลิตยังต้องจัดหาปัจจัยในการผลิตได้แก่ หนึ่ง ทุน สอง แรงงาน สาม ที่ดิน แล้วก็ สี่ ผู้ประกอบการ ผู้ผลิตจะนำทรัพยากรหรือปัจจัยการผลิตมาแปรสภาพโดยกระบวนการผลิต สิ่งที่ได้คือผลผลิต ซึ่งอยู่ในรูปแบบของสินค้าและบริการต่างๆ อย่างเช่น รถยนต์ อาหาร หรือเสื้อผ้าค่ะ บทบาทของผู้ผลิตที่มีคุณภาพ ผู้ผลิตที่มีคุณภาพ ควรที่จะต้องมีคุณธรรมและความรับผิดชอบในสังคมหลายๆเรื่องดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง มีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค เช่น ไม่โฆษณาสินค้าเกินคุณภาพที่เป็นจริง ไม่ปลอมปนสินค้าเพื่อลดต้นทุนการผลิต และนำมาจำหน่ายให้แก่ผู้บริโภคในราคาแพง สอง ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและพัฒนาคุณภาพของสินค้าให้ดียิ่งขึ้น และก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้บริโภคค่ะ สาม มีความรับผิดชอบต่อสังคมโดยการไม่ผลิตสินค้าที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม เช่น เจ้าของโรงงานต้องบำบัดน้ำเสียจากโรงงานก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ สี่ ผลิตสินค้าที่ไม่ผิดกฎหมายและไม่ขัดต่อศีลธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ห้า มีการวางแผนการผลิตที่ดีเพื่อลดความสูญเสียทรัพยากร เช่น จำนวนการผลิตต้นทุนและเวลาค่ะ ผู้ผลิตที่ยึดถือคุณธรรมดังกล่าวจะส่งผลให้ได้รับความเชื่อถือจากผู้บริโภค และสามารถขายสินค้าได้ โดยไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ ต่อไปเรามาพูดถึงทัศนคติในการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับคำว่าทัศนคติก่อนนะคะ ทัศนคติหมายถึงอะไร ทัศนคติหมายถึงแนวความคิดเห็นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ผู้ผลิตที่ดีควรมีทัศนคติในการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและก็มีประสิทธิผล เพื่อให้สามารถนำทรัพยากรที่มีอยู่นั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุด การผลิตสินค้าและบริการจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค แต่ในขณะเดียวกันนั้นจำนวนทรัพยากรกลับลดน้อยลง ดังนั้นผู้ผลิตและผู้บริโภคจึงต้องคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์มากที่สุด โดยปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ เรามาพูดถึง ผู้ผลิตกันก่อนเลยนะคะ ผู้ผลิตจะต้องปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง เลือกใช้ทรัพยากรที่มีในท้องถิ่นเพื่อประหยัดต้นทุนการผลิต สอง ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าโดยไม่เหลือทิ้ง และ สาม ผลิตสินค้าให้มีคุณภาพและเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคค่ะ ในด้านของผู้บริโภคควรที่จะปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอง ใช้สินค้าและบริการอย่างคุ้มค่า เช่น ซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้เมื่อมีการชำรุดแทนการซื้อใหม่ ความรู้เพิ่มเติมนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือ Eco Product คือผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากวัสดุที่มีการหมุนเวียนมาใช้ใหม่ โดยในระหว่างการผลิตนั้นจะมีการใช้พลังงานอย่างประหยัด ลดการเกิดของเสียและมลพิษ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ยังถูกออกแบบเพื่อให้สามารถนำวัตถุดิบและส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์หมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ หรือคืนสภาพเดิมได้ค่ะ สินค้าและบริการที่ดีมีคุณภาพควรมีลักษณะดังนี้นะคะ หนึ่ง มีความแข็งแรงทนทานดูแลรักษาง่ายและมีความปลอดภัยค่ะ สอง ต้องราคาไม่แพงจนเกินไป สาม มีความสวยงามภาพลักษณ์ดี สี่ มีบริการหลังการขายมีการรับประกันสินค้า และ ห้า มีคุณภาพตามมาตรฐานการผลิตค่ะ ต่อไปเรามาพูดถึงประโยชน์ของการผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพกันค่ะ ผู้ผลิตที่ผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั้น จะได้รับประโยชน์ในรูปแบบของผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ หรือกำไรในระยะยาว เนื่องจากว่าแนวโน้มการบริโภคผลิตภัณฑ์เหล่านี้นั้นมีมากขึ้นเรื่อยๆ อีกทั้งยังเป็นแรงผลักดันให้ผู้ผลิตรายอื่นๆ ต้องแข่งขันกันปรับปรุงคุณภาพของสินค้า หรือการบริการของตนเองในด้านเทคโนโลยี โดยคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ ทั้งนี้เพื่อเกิดการยอมรับของผู้บริโภค ดังนั้นการเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพ จึงหมายถึงผู้ที่มุ่งสร้างการเติบโตให้กับธุรกิจควบคู่กันไปกับการสร้างความเจริญให้ชุมชน สังคมและสิ่งแวดล้อม หรือมีความรับผิดชอบต่อชุมชน สังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อการเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้ในเรื่องของบทบาทของผู้ผลิต แล้วเหมือนเคยค่ะครูกิฟมีชิ้นงานมาให้นักเรียนอยู่ท้ายคลิปนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนให้ย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิป แล้วถ้ายังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถพิมพ์ไลน์มาสอบถามคุณครูได้ตลอดเลยนะคะ แล้วชิ้นงานเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ เหมือนเคยค่ะ ให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลย หรือนักเรียนจะสร้างเป็นอัลบั้มไว้ในไลน์ส่วนตัว แล้วก็แทรกใส่ไปในอัลบั้มได้เลยนะคะ จะได้สะดวกต่อการเช็คงานค่ะ แล้วเช่นเคยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพ ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ด้วยความห่วงใยจากครูกิฟต์นะคะ สวัสดีค่ะ ชิ้นงานวิชาสังคมนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนศึกษาและสืบค้นข้อมูล แล้วก็ตอบคำถามดังต่อไปนี้ มีด้วยกัน ห้า ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำใส่สมุดวิชาสังคมศึกษา เสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งกลับมาที่คุณครูได้เลยนะคะ ในสัปดาห์หน้าเราจะมาพูดกันถึงเรื่องผู้บริโภคนะคะ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ